เกม MMORPG ถือเป็นเกมแนวแรกๆที่ผมได้สัมผัส แต่มันจะมีสักเกมไหมที่เราสามารถเล่นได้ทั้งใน PC ที่บ้าน และมาเล่นพกพาต่อบนมือถือของเราได้ วันนี้เรามีเกม MMORPG กราฟิกอลังการ gameplay จัดว่าสนุกมาให้เราได้สัมผัสกันแล้วครับ กับ Tarisland เกม MMORPG ที่เปิดให้บริการแล้ววันนี้บน PC iOS และ Android ในรูปแบบ Free to Play Tarisland เกม MMORPG ที่มีให้เราเลือกเล่นได้มากถึง เก้า คลาสหลัก และในแต่ละคลาสจะมีให้เราเลือกทักษะพิเศษ สอง รูปแบบ นั่นเท่ากับว่าเราจะมีคลาสรวมกันที่หลากหลายมากถึง สิบแปด คลาสในการเล่น และหลังจากที่เราเลือกคลาสที่เราต้องการได้แล้ว เราสามารถปรับแต่งตัวละครเราได้ทั้งสีผม ทรงผม ปรับแต่งหน้าตา ปรับแต่งรูปทรงของตัวละคร โดยเกมนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าการเล่นคลาสโจมตีระยะใกล้ เวลาเราไปฟาร์มจะแอบเสียเปรียบอยู่นิดนึงนะครับ เพราะเวลาเราจะเดินไปตีมอนเนี่ย โดนสายเวทสายธนูที่มันตีไกลๆ เก็บไปก่อนที่เราจะเดินไปถึงซะอีก ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าแค่เปิดวันแรกคนเข้ามาเล่นกันเยอะมากๆ จะไปเก็บเวลแทบตีกับใครไม่ทันเลยครับ หากเราเล่นโจมตีใกล้ และด้วยความที่นี่คือเกม MMORPG แบบจริงจังนะครับ การเดินทำ quest ต้องเดินเองนะ บอกเลยว่าฟินมากๆ ได้เดินสำรวจรับชมธรรมชาติในเมืองด้วยตนเอง ไม่มีระบบ auto ที่ให้เราดูแค่จอไม่ต้องเล่นอีกต่อไป ผมว่าเขาทำถูกต้องเลยแหละ เพราะมันได้ประสบการณ์ในการเล่นและอินไปกับเกมมากกว่าการดูระบบ auto เดินนะครับ นอกจากนี้กราฟิกภายในเกม เราสามารถปรับความละเอียดของเกมได้สูงสุดถึง สี่ เค เลยทีเดียว แต่ในการเล่นเกมบนมือถือที่ความละเอียดหน้าจอไปไม่ถึงเนี่ย การเลือกปรับกราฟิกไปที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ถือว่าเพียงพอในการเล่นภาพสวยๆได้อย่างสบายใจครับ และ frame rate ของเกมนี้จะมีให้เลือกเป็นประหยัดพลังงาน Smooth และ High Frame Rate ในการเล่น ซึ่งเครื่องที่ผมนำมาเล่นเกมนี้คือ iPhone 15 Pro Max ที่สามารถเล่น สี่ เค High Frame Rate ได้อย่างสบายๆเลยนะ แต่หน้าจอ iPhone มันไปไม่ถึง สี่ เค ไง ผมเลยต้องปรับกราฟิกของเกมเป็น Full เอช ดี High Frame Rate เล่นแทนครับ เพื่อให้มันอิงกับหน้าจอของเราในเวลาเล่นเกมก็แนะนำนะ หากใครใช้มือถืออ่ะ มันแทบจะมีไม่กี่รุ่นที่เป็นมือถือจอ สี่ เค นะ ก็ปรับเป็น Full เอช ดี ในการเล่นนี่แหละ เล่นได้ลื่น ภาพสวยเหมือนกัน แถมตัวเครื่องไม่ต้องใช้พลังงานมากด้วยในการรัน สี่ เค เนอะ ส่วนเสียงประกอบต่างๆ ถือว่าทำได้อลังการ การพากย์เสียงก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปของ เอ็น พี ซี แต่ละตัว ค่อนข้างประทับใจเลยครับในงานกราฟิกและงานเสียงภายในเกม
Hey, you two down there! Wait! Yeah, you guys! Don't you see the no-go sign? Or is the Black Tower your destination? Back off if you don't want any trouble. These centaurs are coming for us.
Are you sure you don't need any help?
All right, soldiers, we refuse to be looked down upon. Stay sharp.
แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมติดคือเรื่องของ ยู ไอ ปุ่มหน้าจอนี่แหละ เนื่องจากนี่เป็นเกม MMORPG ครับ การโจมตีเราเราไม่สามารถกดรัวๆได้นะ เราต้องรอ cooldown ในการโจมตีก่อน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill การโจมตีทั่วไปก็ตามทุกอย่างต้องรอ cooldown ซึ่งปุ่มการกด skill เนี่ยมันแทบจะเต็มหน้าจอทางด้านขวามือหมดเลย จะหันจอจะหมุนจอระหว่างการเล่นก็ทำได้ยากครับ เพราะว่าปุ่มมันเต็มหมดนะครับ จะเอื้อมไปหมุนหน้าจอเนี่ยมันก็ไม่สะดวกและ ถ้าปรับการวาง skill เป็นแนวนอนทั้งหมดเนี่ย มันจะสะดวกในการเล่นมากกว่านะ เพราะเกมแนวนี้เราไม่จำเป็นต้องกดหน้าจอรัวๆ มันไม่จำเป็นต้องวาง layout แบบเกม MOBA ก็ได้ สำหรับคลิปลองเล่น Tarisland ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับผมแล้วเกมนี้นะครับเป็นเกมที่กราฟิกสวย ดนตรีทำดี และส่วน gameplay เนี่ยก็ติดแค่เรื่องของปุ่มวาง skill เท่านั้น นอกนั้นคือโอเคผมรับได้เล่นได้ คือส่วนตัวเป็นคนชอบเล่น MMORPG อยู่แล้ว ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Dodge. Get ready to fight off these intruders. Dodge.